สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเป้ย ปานวาดเข้าใจหัวอกเดียวกันโผล่แสดงตัวกลางไอจีธัญญ่า ธัญญาเรศหลังประกาศออกสื่อสามีเป็ก สัญชัยเลี้ยงเมียน้อยไว้ในบ้านจากกรณีสาวธัญญ่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมายอมรับว่าสามีเป็ก สัญชัยเองตระกูลนั้นได้มีบ้านเล็กบ้านน้อยซึ่งตนเองก็รับรู้มานานแล้วแต่ที่ทำให้เป็นเรื่องราวนั้นเพราะว่าหนึ่งในสาวของหนุ่มเป็กนั้นได้เข้ามาระรานถึงลูกสาวน้องลียาและอยากแสดงตัวว่าตนเองนั้นเป็นเมียน้อยของสามีอีกทั้งยังมักจะออกมาโพสต์ข้อความเหน็บสาวธัญญ่าอยู่บ่อยครั้งจนสาวธัญญ่านั้นทนไม่ได้เดินหน้าขอคำปรึกษาจากทนายเจมส์ล่าสุดหลังเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นทางด้านสาวธัญญ่าก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพกับลูกสาวและหลานๆพร้อมระบุข้อความว่าหมายกำลังใจซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้สาวธัญญ่านั้นน่าเห็นใจเอามากๆเลยทีเดียวซึ่งงานนี้ทางด้านเป้ย ปานวาดเหมณีได้โผล่คอมเมนต์กลางไอจีธัญญ่า ธัญญาเรศด้วยการโพสต์รูปอีโมจิเป็นรูปหัวใจให้หนึ่งดวงซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวเป้ยเองก็เพิ่งจะเจอกับปัญหาในทำนองนี้เช่นเดียวกันแต่ก็แข็งแกร่งและผ่านมาได้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ